สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันพฤหัส 29 กันยายน วันนี้ตลาดเปิดกระโดดนะฮะกระโดดประมาณสัก 10 จุดนะครับอันนี้ปัจจัยบวกเป็นเรื่องของราคาน้ำมันล้วนๆเลยนะครับน้ำมันก็ปรากฏว่ากลุ่ม OPEC ครับบรรลุข้อตกลงอันนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับเพราะว่า อันนี้จัดที่อัลจีเรียนะเมื่อวานนี้ก็ มีการตกลงกันว่าจะ ลดกำลังการผลิตลงนะฮะสู่ระดับประมาณ 32.5 ถึง 33 ล้านบาร์เรลต่อวันจากปัจจุบันที่ประมาณ 33.24 ล้านบาร์เรลต่อวันก็ลดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับคือไม่ใช่ aggressive มากแต่ว่า มันเป็นข้อตกลงนอกรอบที่มีการลดลงแล้วก็สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปีนะฮะแต่ว่าการประชุมอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้น ที่ประเทศออสเตรียฮะในเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ ส่งผลให้ราคาเมื่อวานนี้ตัวราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นมาถึง 2.7 เหรียญนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เกือบ 5% นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้หุ้นปตท.สผ.ปิโตรเคมีนะครับแล้วก็พวกถ่านหินไอ้ตัวนะฮะถ่านหินก็ขึ้นนะครับเพราะว่าราคาของ <coughs> ถ่านหินขึ้นทำนิวไฮในรอบ 2 ปีนะครับพวกบ้านปูลานนาอะไรก็เปิดกระโดดขึ้นหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตลาดน่าจะเปิดกระโดดประมาณ 10 จุดนะฮะส่วนตลาดหุ้นทั่วโลกเองก็ถูกขับเคลื่อนโดยราคาน้ำมันเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางอเมริกานะครับที่ปรับตัวขึ้นมานะฮะคือถ้าเพียงลำพัง ตัวหุ้นอย่างเดียวเนี่ยผมว่าตกนะฮะพอดี ได้พลังงานกลับตัวขึ้นมาก็มาช่วยให้ตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นทางยุโรปไม่ค่อยมีอะไรครับยุโรปเป็น technical rebound นะฮะหลังจากที่ลงมาแรงก่อนหน้านั้นของเราเมื่อวานนี้ก็ท่าไม่ค่อยดีแต่วันนี้มีราคาน้ำมันเข้ามาช่วยชีวิตไว้นะครับกับราคาของถ่านหินเข้ามาช่วยชีวิตพูดได้ง่ายราคา commodity มาช่วยชีวิตละครับนะฮะ วันนี้คงเปิดกระโดดประมาณสัก10จุดนะฮะเพราะนั้นเปิดมาก็แถวประมาณ400 1,480 โทษฮะ 1,488 นะครับเมื่อวานนี้ตลาดปิดที่ 1,479 นะครับลบไป9จุดนะฮะ วันนี้เปิดมาก็ บวกประมาณ10จุดนะก็เรียกว่าบวกคืนที่เมื่อวานลงไปนะฮะแล้วก็ส่วนให้แนวต้านไว้ก็มี1492กับ1498นะครับผ่านยากทั้ง2จุดนะฮะ คือเวลาให้ไว้นี่หมายความว่า1492เจอช่วงเช้าก็ผ่านยากละนะครับถ้าเกิดยังผ่านไม่ได้เนี่ยจะปรับลงนะฮะปรับลงก็มีแนวรับจะเป็นแอบ gap area ที่เปิดทิ้งไว้นะครับก็ประมาณ1485 1480บวก6บวก1เป็นแนวรับนะครับแล้วก็วันนี้ข้อสังเกตในระหว่างวันคือหุ้นบวกควรจะมากกว่าหุ้นลบมากกว่า300ตัว มากกว่านะครับหมายความว่าบางท่านจะดูsentiment เป็นบวกเป็นลบให้ดูจำนวนหุ้นบวกหุ้นลบครับถ้าหุ้นบวก ชนะหุ้นลบต่ำกว่า300ไม่ดีฮะต่ำกว่า300นะฮะคือหมายความว่าอาจจะบวก600ตัว ลบ300ตัวอย่างนี้โอเคฮะแต่ถ้าบวก500ตัว ลบ400อย่างนี้อันตรายครับแสดงว่าตลาดจะมาปิดที่โลของวันนะครับเพราะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยสำคัญที่วันนี้นะฮะคือถ้าวันนี้ตลาดปิดไฮพรุ่งนี้ขึ้นต่อฮะ ถ้าตลาดวันนี้ปิดเท่ากับราคาเปิดพรุ่งนี้ตกครับ ถ้าตลาดวันนี้ปิด โลของวันหรือต่ำกว่าราคาเปิดพรุ่งนี้ตกครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย มันมีกรณีเดียวที่พรุ่งนี้ตลาดจะขึ้นต่อคือวันนี้ต้องปิดไฮของวัน ถ้าปิดเท่าเปิดหมายความว่าผมว่าเปิดมาบวก10ปิดบวก10พรุ่งนี้ตกฮะ ถ้าปิด ต่ำกว่าเปิดไม่ต้องคุยเลยพรุ่งนี้ตกนะฮะเพราะฉะนั้น ผมก็เลยมองว่าวันนี้เล่นยากนะครับถึงแม้ราคาน้ำมันขึ้นถ่านหินขึ้นเพราะว่าหุ้นพวกนี้จะเปิดกระโดดฮะ อย่างกรณีของยกตัวอย่างนะครับอย่างปตท.เนี่ยผมเชื่อว่าปิดเมื่อวาน329วันนี้เปิดมาก็บวกประมาณสัก8 บาท 8 บาทก็มาที่338แล้วเล่นยังไงอะนะครับหรืออย่างตัวบ้านปูฮะบ้านปูเมื่อวานนี้ลบไป3บาทเปิดมาก็บวก3บาทนะครับเอ้ยโทษนะเมื่อวานนี้ลบไป30ตังค์อยู่ที่ 15.6 เปิดมาก็16บาท เล่นไงอ่ะ คือเปิดมาแล้วมันกระโดดหมดนะฮะพอเปิดกระโดดปุ๊บ ผมก็มองเอ๊ะวันนี้เล่นยากแฮะ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันจะมีประเด็นเดียวเนี่ยก็คือขายอย่างเดียว <laughs> ถ้าอย่างนี้วางกลยุทธ์ง่ายถ้าเรามองจะห่วงทางซื้อนี่วางยากแต่ถ้าเรามองขึ้นมาขายอย่างเดียวก่อนนะครับถ้าตลาดปิดไฮของวันเราค่อยไปเลือกซื้อคืนฮะตอนปิดตลาดนะครับต้องเป็นแบบนั้นก็คือ ระหว่างวันขายไปก่อนถ้าปิดไฮของวันได้เราค่อยไปซื้อคืนนะครับอันนี้ก็ ไม่ยากนะครับกลยุทธ์ง่ายฮะขึ้นมาขายไปก่อนนะครับ ส่วน อันอื่นๆไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็จะมี ราคาทองคำปรับลงฮะแต่ว่าทองคำก็ลงน้อยนะฮะเป็นเพราะว่าเกิดภาวะที่เรียกว่า risk on อ่อนๆนะฮะพอ risk on อ่อนๆทองคำมันเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็เลยลบไป3เหรียญต่อทรอยออนซ์อยู่ที่ 1,323 ตอนนี้แนวรับอยู่ 1,320 ครับนะฮะยังคงมอง Open Long เหมือนเดิมนะครับผมยังมองเดือนตุลาพฤศจิกาตลาดไม่ค่อยดีนะฮะเราก็มองว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ขึ้นไปกว่า2เหรียญกว่าเนี่ยผมยังเชื่อว่าวันพรุ่งนี้น่าจะลง นะครับเพราะว่าไอ้การตกลงรอบนี้มันไม่ใช่ทำทันทีนะฮะเป็นการตกลงด้วยปากเปล่านะครับปากเปล่าแล้วก็ตลาดก็ขึ้นไปรับซะก่อนผมเลยมองว่า มันไม่ใช่ว่าจะหยุดผลิตพรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ใช่นะฮะเพราะนั้นก็เลยมองว่าไอ้ตัวนี้มันขึ้นไปเล่นข่าวมากกว่านะครับเพราะนั้นพรุ่งนี้ตลาด น้ำมันน่าจะลงสักประมาณ1เหรียญนะฮะผมก็เลยมองว่าตลาดยังไม่น่าจะวิ่งไปไหนในช่วงนี้นะครับเพราะนั้นคนที่เล่น future ฮะ future ตอนนี้อยู่ใน square position นะครับถ้าใคร open long ไว้เมื่อวานวันนี้ก็ปิดเลยขึ้นมาใกล้ๆแนวต้านก็ปิดนะฮะถ้าใครจะ Open Short ก็ Open Short ที่แนวต้านถ้ามันปิด high ของวันเราก็ long กลับนะครับหมายความว่าถ้ามันทะลุทำ new high ใหม่ขึ้นไปก็ long กลับนะครับเพื่อพูดได้ง่ายว่า ลงซื้อขึ้นขายแหละครับนะฮะซื้อขึ้นขายนะนี่ถ้าขึ้นเราเปิด Open Short แล้วมันขึ้นทำ new high ทะลุที่เรา Open Short ไว้หรือวันนี้ปิดได้ high ของวันเราก็ Square Position ไปใหม่นะครับSET 50 เมื่อวานนี้ปิดไป941ฮะ941แนวรับวันนี้945 941บวก4บวก0เป็นแนวรับคาดว่าเปิดน่าจะประมาณบวก7บวก8นะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านก็คือประมาณ950บวก9เป็นแนวต้าน นะครับวันนี้ผมเชื่อว่า SET Index น่าจะเปิดบวก10 SET 50 น่าจะเปิดบวกประมาณ7นะครับอันนี้เดาๆนิดๆนะฮะ เพราะนั้นพอมันเปิดกระโดดเดี๋ยวผมคิดว่าเป็นโอกาสสำหรับใครที่ long ไว้ก็ปิดนะฮะทำกำไรนะครับจะเห็นว่าช่วงนี้ตลาดเล่นยากนะฮะเพราะว่าภาพรวมแล้วตลาดมันเป็นแนวโน้ม sideway อยู่นะฮะคือกรอบของ SET Index เนี่ยก็คือ sideway กรอบ1477แล้วก็ 1,500 นะครับถ้าทะลุ 1,500 ก็ดีขึ้นจะไป 1,510 ถ้าทะลุ 1,510 ถึงจะไปแรงนะฮะส่วนของ SET Index เนี่ยตรง1477ถ้าหลุดลงก็ไม่ดีแต่ว่ายังลงไม่แรงนะครับจะลงแรงๆต้องหลุด1460เพราะนั้นตอนนี้มันเหมือนกับเป็น step step ไปนะฮะถ้าดูแคบๆเลยก็คือ SET Index แกว่งระหว่าง1477กับแถว 1,500 นะฮะ1477กับ 1,500 ทะลุขึ้นข้างบนจะดีขึ้นเรื่อยๆทะลุเกิน 1,510 ก็คือเป็นสัญญาณซื้อนะครับส่วน SET Index ก็เหมือนกันนะฮะถ้าลงมามากๆกับสัญญาณกลับลบมากขึ้นนะฮะ มาดูตัว SET 50 บ้าง บางทีนักผมว่า นักลงทุนฟังแล้วก็เบื่อเบื่อไปเลยนะฮะมัน จะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงแต่รู้สึกว่าเล่นหุ้นแล้วขาดทุนนะเพราะว่าส่วนใหญ่หุ้นส่วนใหญ่อาการไม่ดีนะครับ แต่ว่าตัวเซ็ตเนี่ยพอเล่นแล้วจะงงๆเอ๊ะเอาไงดีนะฮะ ก็ของ SET Index คาดว่าจะแกว่งอยู่ระหว่างกรอบ938นะฮะ นะครับแล้วก็กรอบสั้นๆก็คือ958 938 958ประมาณ20จุดนะฮะถ้าทะลุ958ดีขึ้นฮะจะไป964นะครับทะลุ964ถึงจะไปแรงนะครับส่วนถ้าต่ำกว่า938อาการไม่ค่อยดีละนะครับจะลงมา928นะครับวันนี้คาดว่าตลาด วันนี้อยู่ที่ปิดนะฮะถ้าปิดโลของวันพรุ่งนี้ตกต่อปิดเท่ากับเปิดพรุ่งนี้ตกต่อ มีอย่างเดียวที่จะให้พรุ่งนี้ไปต่อคือปิดไฮของวันครับสวัสดีครับ